เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของต่อไปนี้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับตัวละคร rank AS อีกเช่นเคย แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบมากผมนะนั่นก็คือ Enhanced Double Zeta Gundam ครับผม <laughs> ก็เป็นตัวละครที่เรียกว่ามันดูสวยงามแล้วก็มันดูเท่นะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นมุมสูตรที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะหรือว่ามันเจ๋งมากเลยครับผม โอเค สีที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ผมนะ ก็เป็นสีที่ผมทำการ custom ขึ้นมาให้ตัวละครตัวเนี้ย มันดูแจ่มขึ้นอีกทีนึงไง ก็ไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนโหมดได้นะ โดยการกด R ผมนี่ เป็นโหมดยานรบผมนะ ก็โหมดนี้นี่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่แหละ แต่ว่าผมชอบก็คือไอ้โหมดนี้แหละ มันเจ๋งมากผมนะ มันเท่มากผม ประมาณนั้นเลย เรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Enhanced Double Zeta กันดีกว่าผมนะ เริ่มจาก skill ที่ 1 ผม ก็เป็น buff ผมนะ เมื่อ HP ต่ำกว่า 50%เนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเกียรติสะสมให้ไม่ตายผมนะ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ช่วยให้ท่าไม้ตายมันรุนแรงขึ้นนั่นเอง <laughs> รุนแรงขึ้นเหรอ ผมว่าน่าจะ เรียกว่าใช้ท่าไม้ตายได้ไวขึ้นนั่นเอง skill ที่สองผมนะก็เป็น New Type Awakening ผม skill นี้เนี่ยเมื่อ HP ต่ำกว่า 40%เนี่ย มันจะเพิ่มเรื่องของการเคลื่อนที่เรื่องของการ reload ของผมนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันจะแสดงศัตรูบน minimap ของผมนะ ก็ถือว่าดี มันดีมากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ศัตรูว่ามันอยู่ตรงไหนไงประมาณนั้นนะผม แล้วก็ skill ท่าไม้ตายผมนะ จะเป็น special แบบไม่เข้าฉากผมนะ ก็น่าจะเป็นการยิงไฮไอ Mega Launcher แบบเต็มกำลังผมนะ ที่อยู่ตรงศีรษะนี่แหละ มันเท่อยู่ ส่วนอาวุธของผมนะ ก็จะมีHyper Beam Saber ผม อันนี้มันเจ๋งอย่างนะ เพราะว่าเป็น beam saber ขนาดใหญ่ แล้วก็ missile pod ผมนะ launcher missile launcher ผมนะตัวนี้โจมตีระยะกลางนะ แล้วก็มี High Energy Output ผมนะ beam saber แบบ double อ๋อ dual beam saber output ผมนะ เต็มกำลัง ระยะไกลด้วย โอ้โห ก็ถือว่าเจ๋งมากผม stat ก็ผมนะ ดูตรงนี้ ถ้าไม่ เขาความรุนแรงอ่ะ สุดยอดนะผมนะ เกี่ยวจะมิดเลยอ่ะ คือตัวนี้นี่สุดยอดจริงเรื่องของพลังโจมตี พลังป้องกันนี่เรียกว่ากลางๆนะ แต่ว่า movement ก็ กลางๆเหมือนกัน <laughs> กลางๆเหมือนกัน ถ้าไม่ตายถือว่าต่ำมากครับผมนะ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเรากด R เนี่ย สังเกตก็คือมันจะเป็นโหมด ยานรบของผมนะ แล้วก็จะมีตัวของ double beam rifle นะผมนะ อาวุธอย่างเดียวที่เราใช้ ถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นแบบเข้าฉากละ อันเนี้ยเข้าฉากละ แต่เป็นการโจมตีแบบหมูนะ ส่วน stat เนี่ย เท่าที่สังเกตก็คือ movement จะเยอะขึ้น แต่ damage เนี่ยจะลดลง ใช่แล้ว movement ลด movement เนี่ยจะเพิ่มผมนะ damage ลดลงแล้วก็ท่าไม้ตายลดลงประมาณนั้นนะผม ต้องไปลองอีกทีหนึ่ง โอเคผมนะเรามาดู movement แล้วก็การออกอาวุธของ Enhanced Double Zeta กันดีกว่าผมนะ ผมว่าอันนี้มันสวยงามมากผมนะดูสิ โอ้โหตัวละครมันดูตัวใหญ่มากครับผมมันเจ๋งมากเลยนะเนี่ยผมว่ามัน ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะคือผมเนี่ยหักห้ามใจไม่เอากันพาตัวนี้หลายรอบแล้วนะ <laughs> พอมาเจออันนี้แล้วผมว่ามี image ขึ้นมานิดนึงอ่ะ impact เข้ามาเลยโอเคเราดูจากการเคลื่อนที่กันก่อนนะผม นี่เป็นการเดินนะจ๊ะ ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะดูการเดินแบบด้านหน้าบ้าง นี่เห็นไหม เอ้ย เฮ้ยจัด เอ้ยท่านี้มันเท่นะดูดิ <laughs> เจ๋ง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 อยู่โอเค เราดู action ในการเปลี่ยนอาวุธกันบ้างผมนะ นี่ Hyper Beam Saber ดึงมาจากตรง backpack ตรงนี้ผม ดาบมันใหญ่มากเลยอะ อ๋อส่วนปืน missile เนี่ยไม่อะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวลอง booster กันบ้างผมนะเริ่มจากการ boost ไปด้านหน้า boost ไปด้านหน้าตัวนี้นี่ผมว่า ก็ไม่ได้น้อยนะสีจะเยอะๆอยู่ นี่ boost ไปด้านหลังผม boost ไปด้านข้าง เฮ้ย boost ไปด้านข้างมันดูแปลกๆละ ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูสิ เริ่มจากการ boost ไปด้านหน้าผม ก็ถือว่าไม่เร็วนะ อันนี้เท่ถอยหลังก็เท่อยู่แต่ว่าด้านข้างนี่มันแปลกๆละนี่ผมดูดิ เฮ้ย ดูขามันสิ เฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะด้านข้าง ก็ ประมาณนั้นรู้ว่าดีไซน์ของเขาทำออกมามันดีแล้วกัน <laughs> โอเคเริ่มจากการออกอาวุธกันบ้างผมนะด้วย Beam Saber Hyper Beam Saber เฮ้ย ฟัน3ทีผมนะแต่ว่า damage นี่กระจายนะจ๊ะดูสิ AOE ด้วย จุ๊บจ้อโอ้โห เฮ้ยจังหวะที่3เนี่ยสังเกตดูมันเหมือนมัน จะควง Beam Saber ด้วยเปล่าดูนะ1 2เนี่ยจังหวะที่3อ่ะโอ้ยอย่างเท่นะ เฮ้ยมันควง Beam Saber ด้วยนะโอ้ยเท่จัด โอเคเรามาดู missile pod กันบ้างนะ missile launcher <laughs> missile launcher ผม อาวุธนี้มีข้อดีอยู่2อย่างคือ1คือมันไม่ต้อง ยังไงคุณไม่ต้องยิงแม่นก็ได้ผมนะเพราะว่า missile pod ตัวเนี้ย มันจะตามคู่ต่อสู้ผมนี่ เห็นไหม ศัตรูมันอยู่ทางนั้นไง มันเลยวิ่งไปทางนั้นผมนะ แล้วก็อย่างนึงก็คือ เวลายิงไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำการ reload นะเราต้องยิงหมดแม็กก่อนมันถึงจะ reload เห็นไหม ยิง3ทีปุ๊บ reload นี่ ก็ดีอยู่ ต่อไปก็ double beam rifle นะผมแบบ output นี่แบบ output ยังไงก็คือยิงแบบเต็มกำลังของผมนะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็น rank A เนี่ยมันจะยิงแบบ2นัดมั้งผมจะไม่ผิดนะ โอเค ยิงเต็มกำลังเนี่ยคือยิงทีนะแล้วก็จะทำการ reload ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะไหนๆก็เปลี่ยนเป็นโหมดยานรบกันบ้างผมนะ ยานรบเนี่ยลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ผม ให้ดูเลย เฮ้จัด ไง อาวุธของเขาที่มีก็คือ นี่เลย Dual Beam Rifle ประมาณนี้ผมนะ เรื่องของการ boost เนี่ยบอกเลยครับว่าตัวนี้จะ boost ได้นานกว่าโหมดแรกอย่างแน่นอน เพราะเป็นยานรบไง จะเสริมอานุภาพเรื่องของการบินได้ดีกว่าผมนะ เวลาบินมันจะดูสายๆนะดูดิ เหมือนว่าข้อต่อมันหลวมผม <laughs> ดูดิ โอเค ไปลอง test กับพวกอันนี้ดีกว่า พวก Gen X เริ่มจาก Hyper Beam Saber ขอลองหน่อยสิจ๊ะ ฟันติดกับ ฟันติดกาด3ทีผมนะรถยังขนาดนี้เลย มันมีข้อดีอย่างของ Beam Saber ก็คือรัศมีในการโจมตีมันกว้างกว่า2ทีตายผมนะจากด้านหลัง เดี๋ยวผมจะลองฟันด้านหน้าดูบ้าง ติดกากเว้ย ติดกากนี่แล้ว ด้านหน้า3ทีตายผมนะถือว่าแรงมาก ต่อไปเป็น missile บ้างผมนะดู เห็นไหมมาตามศัตรูผมนะผมยิงทางนี้ ไหม โอ้คุณไม่จำเป็นต้องยิงแม่นนะผม เนี่ยใช้ได้นะแต่ว่ามันก็สามารถบล็อกได้โดยการหลบอยู่หลังตึกหรือเอาเพื่อนมาบล็อกกับผมนะประมาณนั้น ก็คือให้เพื่อนเป็นโล่ไง <laughs> โอเคมาดู skill ที่3บ้างผมนะอาวุธที่3เนี่ย เป็น High Energy Beam Rifle แบบเอาวุธเต็มกำลัง โอ้โหเต็มกำลังประมาณนี้ผมนะแล้วก็ดีข้อดีอย่างนึงก็คือมันไม่ยิงล้มนะ เห็นไหม ว้าว โหดจัด ลองดูห้ามไปตายบ้างผม เอาตัวนี้แล้วกันห้ามไปตายอ่ะ
これは一発逆転の先です。
นี่ กันดั้มเฮส เป็นไง ให้มันตายแบบไม่เข้าฉาก ก็ถือว่าสวยนะ เปลี่ยนเป็นโหมดยานบ้างผม
大丈夫ですか？
โอ้เป็นโหมดยานแล้วล้มเลย โหมดยานรบนี่ผู้เล่นไม่มีเยอะนะ คือมีแค่บินแล้วก็ยิงบินแล้วก็ยิงผม แต่ว่ามันจะพิ้วกว่าเท่านั้นแหละ ว้าว จัดจ้าเหลือเกิน ซึ่งถ้าไม่ตายของหมวดยางลบเนี่ยมันจะมีแบบเข้าฉากนะเดี๋ยวรอเก็บแป๊บนึง Amazing เอ้ยเอ้ยขออีกสักนัดหนึ่ง เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เรียบร้อย Perfect ขอดูท่าไม้ตายหน่อยสิจ้า
これは一発逆転の策です。
โอ้โหเป็นการปล่อย missile ออกมาจากด้านหลังอะที่โรงเก็บด้านหลังนี่แหละ อ๋อ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องแปลงร่างเป็น mobile suit รอบหนึ่งนะทั้งที่ไม่ได้ใช้ร่าง mobile suit ในการโจมตีเลยอะแต่ว่าใช้ร่าง missile ในการโจมตีอะ ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะประมาณนี้เลยครับผม โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับEnhanced Double Zeta Gundam ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะโดยส่วนตัวที่ผมได้ลองใช้เมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เหมาะมือมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยิงแม่นเท่าไหร่ผมนะแล้วก็ใช้ auto คลิกขวาค้างเนี่ยนานๆที <laughs> เพราะงั้น missile launcher missile pod ตัวเนี้ยมันดีมากนะมันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากสำหรับผมนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ missile pod เนี่ยจัดว่าเป็นอาวุธประเภทที่ physical ผมนะโจมตีวัตถุนั่นเอง ก็ดีนะสำหรับไว้ปะทะกับพวกมีไอฟิลแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ที่สำคัญนะ ไอตัวนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องของ beam rifle ที่เอาไว้ใช้เจาะพวก รถป้องกันความเสียหายอย่างอื่นด้วยไงก็ดีนะมันรอบด้านอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะก็ถือว่าใช้ได้ครับผมโอเคเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ว่ากันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากละไงก็ขอทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นเกม SDGO ผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆแต่จริงๆหวังว่าอยากจะมี RG เหมือนกันตัวนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า ชอบมากเลยครับผม
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี